สำหรับวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปานะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรีนะผ่าน truemoney Wallet ด้วยการทำภารกิจของทาง truemoney Wallet นะครับถ้าหากว่าเราสามารถทำได้นะครับเราก็จะมีโอกาสรับเงินฟรีเนาะตอนนี้ผมก็ได้รับเงินไปแล้วอยู่ที่ แปดร้อยสิบ บาทด้วยกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตกิจกรรมอื่นๆด้วยของแอป truemoney Wallet กันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะมาอยู่ในแอป truemoney Wallet นะครับ ซึ่งนะครับแอปนี้ทุกคนนะผมแนะนำเลยนะใครที่ยังไม่มีติดเครื่องนะครับ แนะนำดาวน์โหลดเลยเพราะว่านะครับแอปนี้ทุกคนนะเราสามารถที่จะใช้ได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยทุกคนนะ ตอนนี้ก็แอปนี้นะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาจากแอป truemoney Wallet แล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมภายในแอป truemoney Wallet นะครับแล้วก็ช่องทางการรับเงินฟรีนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าสำหรับใครที่ ทำในหน้า TikTok นะครับนี่ทุกคนนะสำหรับใครที่ทำในหน้า TikTok นะครับแล้วก็ จะถอนเงินนะไม่อยากถอนเงินเข้าบัญชีของธนาคาร แต่ว่า เราอยากถอนเงินเข้า truemoney Wallet สามารถที่จะใช้บริการของแอป truemoney Wallet แล้วก็ไปทำการเชื่อมโยงนะกับแอปที่มีชื่อว่า TikTok นะก็เวลาเรากดถอนเงินเงินเข้าทันทีทุกคนนะเงินเข้าไวมากเลยนะครับในส่วนของแอป truemoney Wallet นะฉะนั้นก็อ่าไปดาวน์โหลดได้เลยแล้วก็ติดตั้งได้เลยส่วนใครที่ยังไม่มีก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้กันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในส่วนของกิจกรรมที่เราจะมาอัปเดตก่อนเลยนะครับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม truemoney นะครับอ่าอันนี้นะเดี๋ยวผมเลือกแป๊บหนึ่งนะครับ กิจกรรมนี้เพราะว่าผมอัปเดตเพราะว่ามันมีเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหน่อยทุกคนนะก็คือ นี่ทุกคนนะรับคุ้ม แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด coin นะครับเมื่อสะสมคอลเลกชันครบหกตัวนะกดเข้าไปนะตอนนี้ทุกคนนะใครกดเข้ามาแล้วก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่แค่คุณนะผมก็เป็นเหมือนกันนะครับขออภัยระบบปิดปรับปรุงชั่วคราวไม่สามารถเข้าใช้งานได้ในขณะนี้รอสักครู่แล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่นะครับผมก็เป็นเหมือนกันเนาะอีกกิจกรรมนึงก็คืออันนี้นะครับ truemoney Coin นะใครกดเข้ามาแล้วก็เป็นแบบนี้ผมก็เป็นเหมือนกันทุกคนนะก็ไม่ต้องตกใจอะไรกันนะครับ coin ของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมตรงนี้ทุกคนนะ อ่าแต่ว่านะครับในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะที่ผมไม่ได้เข้าร่วมผมก็ไม่รู้นะผมจะไม่อัปเดตในส่วนของคลิปนี้นะ อีกเรื่องหนึ่งนะเป็นกิจกรรมนะในส่วนของการรับเงินฟรีนะครับไม่ใช่ว่าเรากดมาแล้วก็มารับเงินฟรีเลยนะเราต้องทำในส่วนของงานให้กับเขาด้วยงานของเราก็คืออะไรงานของเราก็คือชวนคนมาใช้งานแอป truemoney Wallet ให้ได้เยอะนะครับเพียงแค่แชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนของคุณรับเงิน สามสิบ บาทต่อหนึ่งคนนะครับนี่ทุกคนนะก็อันนี้คือลิงก์ของเราส่วนใครจะแชร์เป็น คิว อาร์ Code ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ทุกคนนะก็ได้รับเป็น คิว อาร์ Code ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ ยิ่งชวนยิ่งได้ทุกคนนะนี่คือดูวิธีการชวนเพื่อนนะครับของ truemoney Wallet นะครับก็ สามารถชวนได้ตรงนี้ทุกคนนะ นี่เลยนะ ก็คือรับ สามสิบ บาทเพียงชวนเพื่อสมัครใช้งาน TrueMoney แล้วก็ใช้จ่ายหรือโอนเงินครั้งแรกภายใน สิบห้า วัน สมมติว่าเราแนะนำนาย A นะนาย A ไป ทำไปดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็นาย A นั้นก็ไปใช้จ่ายแอป truemoney Wallet ก็คือสมมติว่านาย A ไปซื้อของในเซเว่นอยู่แล้วนะครับ อ่ะ TrueMoney ก็เป็นของเซเว่นแหละเนาะ ก็คือเป็นของ ซี พี แหละนะ ก็คือว่าไปซื้อสินค้าในเซเว่นแล้วก็เขาก็จ่ายผ่านเซเว่นด้วยการผูกบัญชีกับ truemoney Wallet นะภายในระยะเวลา สิบห้า วันนี้ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเข้ามาเนาะพิเศษนะรับเพิ่มอีก ยี่สิบ บาท เพียงนะชวนเพื่อนนะที่สมัคร TrueMoney อยู่แล้วนะครับ ไปเปิดบัญชีกับ My Saving สำเร็จนะครับ อันนี้คือเป็นการอัปเกรดของ My Saving นะ อันนี้ผมได้มาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ บาทเนาะอ่าส่วนอันนี้ก็ได้มาอยู่ที่ อ่าห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เออ ผมคำนวณผิดนะที่ผมบอกว่าผมทำรายได้อยู่ที่ แปดร้อยสิบ บาท ตอนนี้ทำแล้วอยู่ที่ แปดร้อยอ่าห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบ บวกกับ สามร้อยสี่สิบ ก็กลายเป็น เก้าร้อยสิบ บาท ทุกคนนะ ผมคำนวณผิดทุกคนนะทำเงินไปแล้ว เก้าร้อยสิบ บาทด้วยกันตรงนี้นะครับ ได้รับเงินฟรีจากตรงนี้นั่นเองนะ ฉะนั้นก็ใครที่เห็นโอกาสตรงนี้นะ สามารถที่จะไปทำได้เลยตรงนี้นะ มีช่องทางการที่คุณจะไปทำการตลาดหรือการแนะนำแอปพลิเคชันนี้ก็หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ TikTok ที่มาแรงที่สุดนะ คุณก็สามารถไปแนะนำให้กับคนที่เปิดร้านในหน้า แล้วก็อยากถอนเข้า truemoney Wallet ก็ไปแนะนำให้กับเขาได้นะทำคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์แนะนำได้ หรือจะไปแนะนำผ่าน ไอ จี ผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ นะได้เลยทุกคนนะ แล้วแต่เรานะครับ anywhere นะแล้วแต่เรานะครับว่าเราจะไป ทำที่ไหนนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้เท่านั้นเองนะครับเรื่องอื่นๆตรงนี้ผมไม่ได้ไปทำทุกคนนะอ่าก็อันนี้ก็ทำอยู่แหละ อันที่ว่าเช็คอินนะเช็คอินนี่ทุกคนนะก็เมื่อกี้เช็คอินแล้วได้รับมาอยู่ที่ สอง บาททุกคนนะก็กดเข้าไปแล้วก็ไปเช็คอินได้นะครับนี่ทุกคนนะผมเช็คอินแล้ววันนี้ได้มาอยู่ที่ สอง บาทด้วยกันเนาะพรุ่งนี้ก็ สาม บาทนะครับถ้าใครจะมารับเงินฟรีตรงนี้ก็มากดได้เนาะโอเคนะเดี๋ยวเราไปทำการสอนรับโค้ดอั่งเปาต่อนะครับผม มาที่โค้ดอั่งเปานะครับ อ่าตรงไหนเอ่ยนี่ทุกคนนะ ดูทั้งหมดนะแล้วก็ผมจะสร้างซอง truemoney Wallet ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการสร้างซองไปทั้งหมดหลายคนนะ ผมจะสร้างไปทั้งหมดหลายคนนะครับ แล้วก็ ท้ายคลิปนะครับผมมีโบนัสก็คือว่าผมจะ แนะนำในส่วนของคนที่อยากทำในหน้า TikTok นะครับ นี่ทุกคนในหน้า TikTok แล้วก็ถอนเงินเข้า truemoney Wallet ด้วยนะครับ รอดูจนกบจนจนจบคลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตสร้างซองอั่งเปาก่อนนะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ก็สร้างซองอั่งเปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็วิธีการรับซองอั่งเปาก็มาที่ช่อง YouTube ของ ANC Studio นะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับเราก็ค้นหาแล้วเราก็กดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้แล้วก็กดเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็ ครบผู้ติดตาม สองแสน คนแล้วทุกคนนะก็เมื่อวานนะทำดีละนะเมื่อวานก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพั เก้าร้อย กว่าบาท เก้าร้อย กว่าคนทุกคนนะ ตอนนี้ก็ครบ สองแสน แล้วนะครับผมนะ ก็ดีใจมากเลยที่ เดินทางมาถึงจุดนี้ทุกคนนะ ก็ทำดีแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็รับชมเป็นกำลังใจเสมอมานะครับ อ่า แล้วก็มีข้อติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้กันนะครับ อ่า ใครที่สนใจเปิดช่อง YouTube นะครับ ก็ไปดูคลิปนี้ได้เลยนะ เมื่อวานเนาะ คริสเตียโน โรนัลโดนะ ก็เปิดช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ทุกคนนะ เมื่อวานตอนที่ผมอ่ารันคลิปนี้นะ ประมาณคนติดตามประมาณ สิบหก ล้านคน ตอนนี้ทุกคนนะ สามสิบ กว่าล้านคนแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ แต่เดี๋ยวนะครับ อ่ะ เปิดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ก่อนไปเราก่อนที่เราจะไปรับชมการรับอั่งเปานะครับ นี่ทุกคนนะ สามสิบเอ็ด ล้านคนเลยทุกคนเห็นไหม เออ เยอะมากทุกคนนะ ก็นะไปนั้นได้เนาะ อ่ะ วิธีการรับโค้ดอั่งเปามาที่ช่องนี้แล้วนะครับ ช่อง ANC Studio แล้วก็กดที่คำว่าและอีกสองลิงก์ตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็มากดที่คำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับ เป็นเว็บไซต์ของทางช่อง ANC Studio ได้เลยนะ อันนี้ก็ให้เราใส่โค้ดอั่งเปาตามผมนะครับ แล้วก็เรากด search ไปนะครับ ซึ่งนะครับผมในส่วนของโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้ก็คือ C N D สี่ สอง สอง สาม แปด สี่ สอง C N D สี่ สอง สอง สาม แปด สี่ สอง กด search ไปนะครับ คุณก็จะได้ในส่วนของซองอั่งเปามานี่ทุกคนนะ ให้คุณรีบกรอกเบอร์ truemoney wallet ของคุณในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับซองเลยนะ ก็คุณก็จะรับเงินทันทีนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนนะ ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะ ไปดูการทำในหน้า TikTok นะครับ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมจะมาแนะนำก็คือว่าให้คุณไปดาวน์โหลดแอป Seller Center นะครับ แล้วก็ไปสมัครสมาชิกให้เรียบร้อย สอง นะครับ ให้คุณโหลดแอป TikTok ด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปเข้าในส่วนของในหน้า TikTok นะครับ อ่า นี่คือข้อมูลหลังบ้านของผมนะครับ เออ ผมเปิดให้ดูเลยทุกคนนะ ก็ทำในส่วนในหน้า TikTok นะครับของเดือนนี้ เดือนสิงหาคมนะครับ ก็ยอดที่ทำได้ก็คือยอดขายทำได้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ขายได้ สี่สิบสี่ ชิ้น ได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ เอ่อ หกร้อยแปดสิบสาม บาทจุดเก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือเป็นจำนวนคลิกต่างๆ ทุกคน โอ้โห ยอดโตไวมากทุกคนในส่วนนี้เนาะ อ่า นะครับ นี่คือเป็นในส่วนของช่องทางที่คุณสามารถที่จะ ทำในหน้า TikTok โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนนะ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนนะ ทำไมผมให้เราไปทำการ ดาวน์โหลดแอป Seller Center เพราะว่าเราจะไปเปิดบัญชีเป็นร้านค้าเนาะ ซึ่งบัญชีของร้านค้าของเรานั้นเราไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะ ศูนย์คนก็สามารถที่จะนำสินค้ามารีวิว แล้วก็มาแปะตะกร้าได้แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนาะ ก็นะครับ อันนี้เป็นแนวทางอีกช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถที่จะรับเงินฟรีได้ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนได้เนาะ โดยที่ว่าเอาสินค้าที่อยู่รอบตัวเราแหละเนาะ เรามีอะไรที่เราใช้งานอยู่ประจำนะครับ อ่า ก็เอาอันนั้นได้เลยนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะในส่วนของโบนัสท้ายคลิปของอันนี้เนาะ ใครที่ดูจนจบนะครับผมนะ ก็อาจจะไปดาวน์โหลดแอป TikTok ดาวน์โหลดแอป Center อ่า Seller Center แล้วก็ไป ทำได้เลยเนาะส่วนวิธีการทำนะผมไม่ได้บอกนะในส่วนคลิปนี้เพราะว่ามันยาวเนาะก็ให้ทุกคนไป search ในส่วน YouTube นะมีคนสอนเยอะมากในส่วนของเรื่องนี้เนาะก็ลองไปดูนะครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่าถ้าผมมีโอกาสผมอาจจะทำคลิปให้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำเนาะโอเคนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะแล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมลงคลิปมานั่นเองนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ